กับโรงงานน้ำตาลซึ่งโรงงานน้ำตาลเป็นเจ้าของเม็ดเงินจริงๆชาวไร่มากู้กับโรงงานน้ำตาลก็เลยปรึกษากันว่าอยากจะเป็นผู้ที่เข้ามามีบทบาทในเรื่องของการนำเข้ารถตัดอ้อย ร่วมกันนะครับภายใต้แบรนด์เนม KCA นะได้พบ ปัญหาจริงๆว่าการนำรถตัดอ้อยเข้ามาซึ่ง เริ่มต้นตอนแรกเรายังไม่ได้เป็น dealer ของ CASE นะครับเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเราเริ่มนำรถตัดอ้อยจากประเทศบราซิลเข้ามา มีปัญหาว่า เรานำรถตัดอ้อยที่มีอายุ เยอะมาก เข้ามาแล้วก็มา reform กัน พอมา reform กันก็ เจอปัญหาว่าบางบริษัทที่ reform กันไม่ reform จริงคือแค่เอามาสาดสีทำสีแล้วก็ เปลี่ยนเล็กๆน้อยๆปรากฏว่าพอปล่อยเงินเกี้ยวให้ชาวไร่ไปซื้อมาแล้วตัดไม่ได้ ก็ทำให้ชาวไร่เกิดภาวะการขาดทุน แล้วก็ส่งหนี้ไม่ได้นะครับทาง KCA ก็เลยนำรถตัดอ้อยเข้ามาและ reform กันแบบ 100% คือถอดทุกชิ้นส่วนเลย แล้วก็ reform กันแบบเต็มที่เลยแล้วก็ลองมากำหนดราคาว่ามันควรจะอยู่ที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็ใช้งานได้จริงไหมเราก็ทำกันอยู่2 ปีปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จ แต่เริ่มต้นตอนแรก จะไม่ได้รับการยอมรับจากชาวไร่เนื่องจากพอ reform 100% เนี่ย มันเปลี่ยนอะไหล่เยอะมากเพราะรถที่นำเข้าจากบราซิลเนี่ยแทบจะเป็นเศษเหล็กเลย เพราะเขาใช้แบบคุ้มค่าจริงๆที่บราซิล รถที่บราซิล1คัน1ฤดูกาลเขาตัดมากกว่าเราถึง10 เท่าตัว บ้านเรารถตัดอ้อย1คันปีหนึ่งส่วนใหญ่เฉลี่ยตัดแค่ 10,000 ตัน ต่อปีต่อคันแต่ที่บราซิล1คันตัด 100,000 ตันต่อปีต่อคัน ดังนั้นรถเขาใช้1ปีเหมือนเราใช้10 ปี รถเขาใช้เขาประเทศบราซิลส่วนใหญ่จะใช้ประมาณ5 ปีแล้วขายออกเหมือนเราใช้ที่เมืองไทย50 ปีครับ ดังนั้นรถเขาสึกหรอเยอะมากถ้าซ่อมไม่ถึงจริงๆไปไม่รอด มันก็เลยกลายเป็นว่าการส่งเสริมอย่างที่ท่านผอ.ว่าเอ๊ะทำไมซื้อรถตัดอ้อยถึงแบบส่งเสริมแล้วชาวไร่ไม่ค่อยซื้อเพราะเขากังวลว่าซื้อแล้วใครซ่อม ชาวไร่จะถามคำแรกซื้อแล้วใครซ่อม เพราะส่วนใหญ่ซื้อมาแล้วเสียทุกคน ไม่ใช่เสีย น้อยคันไม่ใช่ 90% คือเสียมาซื้อมาแล้วซ่อมทุกคน มันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ชาวไร่ไม่กล้าซื้อรถตัดอ้อยเพราะราคา ค่อนข้างแพง เป้าหมายหลักเลยแต่ KCA เราซ่อมกันแบบ 100% เรามีการรับประกันสินค้า ในเรื่องของรถตัดอ้อย2ฤดูหีบ ซ่อมฟรี2ฤดูหีบเลย เพื่อเราเป็นการยืนยันว่ารถตัดอ้อยซื้อจากเราไปคือใช้ได้จริง และไม่มีปัญหาจริงเราส่งช่างประกบ 24 ชั่วโมงอยู่กับบ้านท่านเลยเหมือนเป็นลูกหลานท่านเลย 24 ชั่วโมง ดูแลให้2 ปี ฟรีๆไม่มีค่าแรง เพื่อเป็นการยืนยันว่า KCA สามารถ ดูแลรถของชาวไร่ได้จริง นะครับอันนี้ก็เลยกลายเป็นว่าหลังๆทางบริษัทเคสก็เห็นว่าเราเริ่มเป็นมืออาชีพ นะครับก็เลยติดต่อให้เราเป็นตัวแทนเคสไปด้วยเลยเคส2สีเลยคือจอห์นเดียร์จะสีเขียว นะครับเคสจะสีแดงนะครับพอเคสเขาเริ่มเห็นว่าเราเริ่มเป็นมืออาชีพขึ้นก็เลยอยากให้เราเป็น dealer ก็เลยเราก็เลยเป็น dealer เจ้าแรกแห่งประเทศไทย ซึ่งเป็นเคสจริงๆ 100% ขายแต่เรานี่เป็น dealer ติดตั้งจาก global เป็น station ที่1ในภาคพื้นเอเชียเลย นะครับเป็นบริษัทแรกนะครับดังนั้นตอนนี้เราก็เลยเป็นบริษัทที่ขายเคสโดยตรงแล้วก็มีพันธกิจคือขายทั้งรถเก่าจากประเทศบราซิลดูแลให้2ฤดูหีบเหมือนเดิมและก็ขายรถใหม่ดูแลให้2ฤดูหีบเหมือนเดิม นะครับก็ปีที่แล้วเราขายยอดเราเริ่มเยอะขึ้นสมัยก่อนเราสู้จอห์นเดียร์ไม่ได้ นะครับ เมื่อ5 ปีก่อนจอห์นเดียร์ปีหนึ่งจะขายได้ประมาณ100 คันรถใหม่ นะครับเคสจะขายได้ประมาณไม่เกิน20 คัน แต่ณปัจจุบันปีที่แล้วจอห์นเดียร์ขายได้28 คันแต่เคสขายได้100 คันครับ เราทำยอดสามารถกลับขึ้นมาทำยอดได้ top up ได้ก็แสดงยืนยันได้ว่าลูกค้าเริ่มมั่นใจในการบริการ ปัญหาอีกเรื่องหนึ่งคือสมัยก่อนเคสดูแลลูกค้าไม่ดีครับทำให้ลูกค้าไม่กล้าซื้อรถใหม่เพราะรถใหม่คันละ13 ล้าน ไม่กล้าลงทุนครับซื้อแล้วรถเสียไม่มีคนไปซ่อมเหมือนกันนะครับเราก็เลยคุยกับทาง CNH ว่าคุณจะต้อง training ให้เราเพื่อที่เราจะต้องไปซ่อมรถเคสให้ลูกค้าได้2ฤดูหีบภายใน 24 ชั่วโมงถ้าเกิน 24 ชั่วโมงเราจะมีรถไป standby ให้เป็นคันที่ 2 ของชาวไร่ เพื่อสร้างความมั่นใจว่าลูกค้าซื้อไปแล้วใช้ได้ณปัจจุบันตอนนี้หลายๆโรงเริ่มซื้อเคสมียอดจากสั่งจองเคสมากขึ้น นะครับทำให้เคสขายดีมากกว่าจอห์นเดียร์แล้วก็ชาวไร่เริ่มมีความสามารถที่จะซื้อรถใหม่แล้วเพราะมั่นใจว่าซื้อไปแล้วคุ้ม นะครับเราก็จะทำเป็นแบบลักษณะเครือข่าย farming เหมือนกันก็คือเราจะหาลูกค้ากลุ่มตัดให้ด้วยแต่กรณีที่โรงงานมีอ้อยเยอะขึ้นโรงงานจะทำ contract farming กับคนที่มีรถตัดหาปริมาณอ้อยให้ตัดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับทำให้ชาวไร่อ้อยที่ลงทุนในรถตัดอ้อยสามารถซื้อรถตัดแล้วได้กำไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางยั่งยืนของพี่น้องชาวไร่อ้อย ในปัจจุบันก็จะเจอปัญหาในเรื่องของแรงงานที่มีปัญหาในเรื่องของการจุดไฟตัดซึ่งสมัยก่อน ท่านผอ.บอกว่าทำไมถึงไม่ค่อยซื้อรถตัดอ้อยกันหรือไม่ค่อยใช้เครื่องจักรในการตัดอ้อยปัญหาคือ ถ้าเราใช้รถตัดอ้อยตัด ข้อที่หนึ่งคือเขากลัวว่าตอเขาจะเสีย ข้อที่สองคือค่าตัดอ้อยจากรถตัดแพงกว่าคนงานตัด อันนี้คือประเด็นเลยนะครับแล้วก็ข้อที่สามก็คือ ราคาที่ได้สมัยก่อนถึงจะเป็นตัดอ้อยสดกับตัดอ้อยไฟไหม้ได้ราคาเดียวกัน แต่ณปัจจุบันไม่ใช่นะครับทางรัฐบาลก็ได้เริ่มมีการกดดันในเรื่องของ PM 2.5 นะครับคนไหนที่ตัดอ้อยไฟไหม้จะโดนตัดตันละ30 บาท แล้วเอาตันละ30 บาทไปให้กับคนตัดอ้อยสด ก็คือคนตัดอ้อยสดได้เงินจากคนตัดอ้อยไฟไหม้30 บาทต่อตันเอามาเฉลี่ยกัน นะครับมาเฉลี่ยกันอันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่ดีนะครับสิ่งที่สองก็คือรัฐบาลชดเชยเงินให้ในเรื่องของอ้อยสดซึ่งปีนี้ก็รัฐบาลตัดสินใจจาก120 บาทเหลือแค่69 บาท นะครับก็ตามกันมา2 ปีนะครับก็ลุ้นกันไม่รู้จะได้เมื่อไหร่69 บาทก็ยังไม่ได้เหมือนกันนะครับก็ลุ้นกันว่าถ้าได้ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้รถตัดอ้อยน่าจะเพิ่มขึ้นปริมาณนะครับ สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่ เจอปัญหาที่ทำให้พี่น้องชาวไร่อ้อยไม่อยากซื้อรถตัดอันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยคือ โควต้า จริงๆเป็นเรื่องลึกๆลึกลับซับซ้อนที่ทำให้ชาวไร่ไม่อยากซื้อรถตัดอ้อยครับ อันนี้คือเรื่องสำคัญเลยครับคือโควต้า โควต้าคืออะไรครับคือโควต้าสมัยก่อน คนใช้รถตัดอ้อยก็ต้องไปต่อคิว คนตัดอ้อยไฟไหม้ก็ไปต่อคิว สมัยก่อนไม่มีการแยกครับ ต่อคนกันใครมาก่อนก็เทก่อนใครมาที่หลังก็เทที่หลัง ดังนั้นคนตัดอ้อยไฟไหม้เขาตัด